สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์ กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับประจำวันพุธที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ปี พุทธศักราช 2566 เนี่ยนะครับ พูดถึงเรื่องของการบินไทยโดยให้หัวข้ออย่างนี้ครับว่าการบินไทยฟื้น แล้วตามด้วยเครื่องหมายตกใจ 1 2 และ 3 เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สถานการณ์วิกฤตของการบินไทยที่ขาดทุนวายวอดถึงขนาดที่ต้องออกจากการซื้อขายหุ้น ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็กลับเข้าสู่การฟื้นฟูกิจการตามแผนฟื้นฟูในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ปัญหาใหญ่เลยคือปัญหาเรื่องของการทุจริต มีเหลือบการเมืองในอดีตเนี่ย ไปรุมกัดกินการบินไทยแต่สถานการณ์ล่าสุดเนี่ย ปรากฏว่าการบินไทยเริ่มมีสัญญาณบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นที่ชัดเจนแล้วว่ากำลังฟื้นตัวจริงๆถ้าเกิดเป็นเครื่องบินเนี่ยก็กำลังจะค่อยๆวิ่งแล้วก็เตรียมที่จะทะยานขึ้นไปสู่โลกการแข่งขันของธุรกิจการบินอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ครับจะมีการประกาศผลการประกอบการอย่างเป็นทางการ เป็นผลของปี 2565 นะครับ แต่จากการดำเนินงานเป็นบวกอย่างต่อเนื่องแหละครับล่าสุดมีการประมาณกันว่ารายได้อาจจะขยับทะลุไปถึงแสนล้านบาทนะครับ ประการที่ 1 ครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 2563 ตอนนั้นการบินไทยเนี่ยยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการแล้วก็ได้เสนอผู้ที่จะจัดทำแผนฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลาง วันที่ 15 มิถุนายน 2564 ศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งเห็นชอบด้วยแผนฟื้นฟูกิจการและคำร้องขอแก้ไขแผนตามมติ ที่ประชุมของเจ้าหนี้วันที่ 19 พฤษภาคม 2564 จากนั้นเนี่ยนะครับ การบินไทยก็เริ่มเดินตามแผนฟื้นฟูกิจการจนถึงปัจจุบันนี้มีทั้งการปรับโครงสร้างทุนการชำระหนี้ตามกลุ่มของเจ้าหนี้การดำเนินธุรกิจและก็มาตรการต่างๆเยอะแยะไปหมด นี่เป็นประการที่ 1 ประการที่ 2 ครับปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โควิดมันซาลงไปแล้วนะครับ กิจกรรมทางเศรษฐกิจเริ่มจะกลับมา การเดินทางการท่องเที่ยวกลับคืนมาทั่วทั้งโลกเลยแนวโน้มในการฟื้นตัวของธุรกิจสายการบินเนี่ยปรับตัวดีขึ้นอย่างรวดเร็ว สถานการณ์แบบนี้แน่นอนครับ ว่าจะต้องเป็นผลดีกับการบินไทยโดยตรงนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผู้ถือหุ้นรายใหญ่และผู้ถือหุ้นลำดับสูงสุดของการบินไทยก็คือกระทรวงการคลัง ถือหุ้นอยู่ 47.86% นะครับส่วนไทยสมายล์แอร์เวย์เป็นบริษัทย่อยของการบินไทยเท่ากับว่า คนไทยทั้งประเทศ มีส่วนได้เสียกับการบินไทยและก็ร่วมเป็นเจ้าของการบินไทยผ่านทางกระทรวงการคลังนะครับ นี่เป็นประการที่2ประการที่3ครับกับคำถามว่าการบินไทยฟื้นหรือไม่เนี่ย ข้อ 3.1 การบินไทยจะต้องออกจากแผนฟื้นฟูได้ก่อนเป้าหมายหรือไม่อย่างไรเรื่องนี้ นายชายเอี่ยมสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.การบินไทย เปิดเผยว่าบริษัทคาดการณ์ว่าจะออกจากแผนฟื้นฟูกิจการก่อนเป้าหมายเดิมนะครับซึ่งเดิมเนี่ยวางเอาไว้ในช่วงปลายปี 2567 แล้วก็จะกลับเข้าไปซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ใหม่ภายในปี 2568 เนื่องจากว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยนะครับผลการดำเนินงานของการบินไทยเป็นบวกอย่างต่อเนื่องนะครับนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2565 อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้ว่าบริษัทได้ ดำเนินงานตามแผนฟื้นฟูกิจการไปแล้วประมาณ70%แต่ยังเหลือเรื่องของการจัดหาเงินทุนใหม่ในวงเงิน 20,000 ล้านบาทนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการศึกษาเปรียบเทียบแนวทางการจัดหาเงินทุนใหม่ และก็รอการประเมินสถานการณ์ทางการเงินนะครับว่าจะมีความจำเป็นต้องจัดหาเงินทุนในจำนวนมากน้อยขนาดไหน เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยกระแสเงินสดเข้ามาอย่างต่อเนื่องและสะสมอยู่ที่ระดับ 35,000 ล้านบาทแล้วนะครับ ถ้าหากว่ากลางปีนี้ผลการดำเนินงานยังคงเป็นบวกอยู่ แปลว่าการบินไทยก็อาจจะยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนในการที่จะต้องไปจัดหาทุนใหม่ หรืออาจจะมีการจัดหาเพียง 12,500 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ เบื้องต้นนะครับ จะเลือกระหว่างการจัดหาสินเชื่อใหม่แบบสินเชื่อระยะยาวไม่เกิน 6 ปี ในวงเงินไม่เกิน 12,500 ล้านบาท หรือว่าจะเลือกการจัดหาสินเชื่อหมุนเวียนในวงเงินไม่เกิน 12,500 ล้านบาทนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนี่แหละครับเพื่อจะได้ไม่ให้ไปกระทบกับการเพิ่มทุนใหม่ ด้วยผลการดำเนินงานที่เป็นบวกอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2565 ประกอบกับแนวโน้มการฟื้นตัวของดีมานด์ที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ทำให้การบินไทยเนี่ยมั่นใจว่าปีนี้ เราจะเข้าเกณฑ์ที่จะออกจากแผนฟื้นฟูได้ซึ่งจะเร็วกว่าเป้าหมาย ที่กำหนดเอาไว้ในช่วงปลายปี 2567 และสามารถที่จะกลับเข้าไปซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์ได้ภายในปี 2568 ข้อ 3.2 ครับ หัวข้อรายได้จะทะลุแสนล้านบาทหรือไม่ นายชายเอี่ยมสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารเนี่ยเปิดเผยว่าการบินไทยมีอัตราบรรทุกผู้โดยสาร หรือว่า Cabin Factor เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ80%นะครับ เพราะฉะนั้นคาดว่าในปี 2566 เนี่ย จะยังคงอยู่ในระดับ80%ส่วนรายได้ในปีนี้คาดว่าจะเติบโตประมาณ40%จากปี 2565 มีการคาดการรายได้จะอยู่ที่ประมาณ 90,000 ล้านบาทครับเริ่มที่จะกลับมาใกล้เคียงกับช่วงก่อนเกิดโควิดนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยการบินไทยมีรายได้เฉลี่ยประมาณ 160,000 ล้านถึง 170,000 ล้านบาทต่อปีนะครับนี่เป็นข้อ 3.2 ข้อ 3.3 ครับเรื่องของการทยอยเปิดเส้นทางบินเพิ่มขึ้นรวมถึงการเพิ่มเครื่องบินเนี่ยนะครับ ปัจจุบันการบินไทยเริ่มกลับมาทำการบินคิดเป็น65%ของเส้นทางบินทั้งหมดถ้าหากเทียบกับปี 2562 และยังมีแผนที่จะทยอยเปิดเส้นทางบินเพิ่มเติมต่อเนื่องนะครับในเส้นทางเอเชีย จีน ญี่ปุ่น แล้วก็ยุโรป หรือว่าในเมืองที่มีความนิยมสูง โดยเฉพาะจีน หลังจากที่จีนเปิดประเทศก็มีความต้องการที่จะเดินทางเป็นจำนวนมากนะครับจึงได้เตรียมเพิ่มจุดบินจาก 5 เมืองเป็น 8 เมือง ตอนนี้การบินไทยเนี่ยมีฝูงบินให้บริการบินจำนวนทั้งหมด 41 ลำด้วยกัน แต่เมื่ออุตสาหกรรมการบินกลับมาฟื้นตัว ปริมาณผู้โดยสารเดินทางมากขึ้นเนี่ยนะครับการบินไทยจึงมีแนวคิดที่จะนำเอาเครื่องบินที่รอการขายก็คือเครื่อง Airbus A330 แล้วก็ Boeing 777-200ER รวมทั้งหมด 8 ลำมาปรับปรุงให้บริการ ซึ่งไม่ใช่ฝูงบินที่เคยเห็นเป็นข่าวเช้าในอดีตไม่ใช่นะครับ ตอนนี้การบินไทยเนี่ยอยู่ระหว่างรอการส่งมอบเครื่องบินเช่าเพื่อนำมาเสริมบริการอีกจำนวน 9 ลำด้วยกัน ประกอบไปด้วยเครื่องแบบ Airbus A350 6 ลำ แล้วก็เครื่องบินลำตัวกว้างอีก 3 ลำ ซึ่งรอการเจรจาที่จะเข้ามาประจำฝูงบินอยู่ โดยคาดว่าการรับมอบฝูงบินใหม่จำนวนนี้เนี่ยจะทยอยเข้ามาตั้งแต่ช่วง เดือนเมษายนเป็นต้นไปจนถึงกลางปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นภายในปี 2566 เนี่ยการบินไทยจะมีเครื่องบินในฝูงบินให้บริการรวมทั้งหมด 58 ลำด้วยกัน อันนี้ยังไม่รวมเครื่องบินของไทยสมายรุ่น Airbus A320 อีก 20 ลำนะครับ ยังไม่ได้รวม ข้อ 3.4 ครับ หัวข้อที่ว่าการจัดการกับเครื่องบินปลดระวางและทรัพย์สินของการบินไทย การบินไทยมีเครื่องบินที่ปลดระวางแล้วก็รอการขายรวมทั้งสิ้นเนี่ย 22 ลำ เนื่องจากว่ามีอายุเฉลี่ยมากกว่า 20 ปีทั้งนั้นเลยนะครับ ประกอบไปด้วย Airbus A380 6 ลำ Airbus A340 500 2 ลำ Airbus A340 600 2 ลำ เครื่องแบบ Boeing B777 300 จำนวน 6 ลำ แล้วก็ Boeing B777 200 อีกจำนวน 6 ลำด้วยกัน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการบินไทยบอกว่าการบินไทยได้วางแผนในการจัดหาการเช่าเครื่องบินเพื่อเสริมบริการเพิ่มเติมอีก 20 กว่าลำนะครับซึ่งเป็นแผนที่ไม่เร่งด่วนอยู่ระหว่างการศึกษาความเหมาะสมของประเภทเครื่องบินอยู่ ส่วนเรื่องการขายสินทรัพย์ประเภทอสังหาริมทรัพย์และอาคารสำนักงานของการบินไทยที่มีอยู่เพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ขอยืนยันว่าหากไม่ได้รับข้อเสนอด้านราคาที่เหมาะสมเนี่ยการบินไทยไม่ขายครับ ปัจจุบันนี้การบินไทยยังมีอสังหาริมทรัพย์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศประกอบไปด้วยอาคารสำนักงานใหญ่การบินไทยและอาคารสำนักงานครัวการบินไทยที่ท่าอากาศยานดอนเมือง ซึ่งมูลค่ารวมเนี่ยอยู่ที่ 12,000 ล้านบาท และยังมีอาคารสำนักงานขายที่จังหวัดเชียงใหม่ อาคารสำนักงานขายที่จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานขายและบ้านพักที่ลอนดอนที่อินโดนีเซียและก็ที่ฮ่องกง มูลค่ารวมทั้งหมดนี่หลักพันล้านบาทนะครับ ส่วนธุรกิจครัวการบินซึ่งมีศักยภาพสามารถที่จะทำรายได้ตอนนี้กำลังพิจารณาถึงรูปแบบและความเหมาะสมของการเปิดให้เอกชนรายอื่นมาร่วมลงทุน ส่วนโครงการศูนย์ซ่อมอากาศยานอู่ตะเภา หรือ MRO เนี่ยตอนนี้การบินไทยอยู่ระหว่างทบทวนแผนการลงทุนนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงกลางปีนี้แหละครับจากนั้นเนี่ยก็จะนำไปหารือร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเพื่อพิจารณารายละเอียดและพัฒนาโครงการต่อไป ประการที่4ครับการบินไทยฟื้นจริงแหละครับ ต้องเรียกว่าเป็นข่าวดีและเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับที่ทำการผ่าตัดการบินไทยในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิดและกำลังจะกลับมาฟื้นตัวรับกับการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการบินทั่วโลก แต่จะทำอย่างไรให้การฟื้นตัวของการบินไทยเนี่ยมีความยั่งยืนและก็ต่อเนื่อง แต่จะทำอย่างไรไม่ให้การเมืองสามานเนี่ยเข้ามาหากินในการบินไทยได้อีก ต้องวางระบบให้มีการรัดกุมและมีธรรมาภิบาลนะครับ ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือการทุจริตที่เคยเกิดขึ้นเนี่ย ต้องถูกสะสางนะครับ ต้องเอาจริง ต้องเอาคนโกงเนี่ยมาลงโทษให้ได้ต้องเด็ดขาดด้วยเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างมากัดกินการบินไทยอีกต่อไปนะครับ